วันนี้ก็จะพามาอ่านเส้นที่มันมีความหมายทั้งดีและเป็นตัวบั่นทอนใน ฝ่ามือนี้นะครับมือที่พิมพ์มือมานี่นะ เรียกว่ามือนี้จะเอามือนี้มานำเสนอก็เพราะว่า เจ้าของมือเนี่ยอนุญาตให้นำมาลงได้นะครับก็เลยจะ เอามานำเสนอให้ดูว่ามันมีอะไรเป็นจุดดีจุดเด่นตรงไหนบ้างนะครับ ในเส้นที่เห็นบนฝ่ามือนี้นะครับ เอาจุดแรกเลยนะไล่จาก ข้างในออกไปข้างนอกเลยนี่ก็คือแนวนี้แนวของเส้นนี้เส้น คุ้มกันเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเส้นที่ดีนะเส้นคุ้มกันเนี่ย ดูแนวทางของเส้นคุ้มกันนะครับถือว่ายาวแล้วก็เป็นลักษณะเส้นคู่ขนานกันเนี่ย ไอ้อย่างนี้เรียกว่ามีสิ่งที่คอยช่วยเหลือเจ้าของมืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือบุญเก่าบารมีเก่าด้วย นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุ้มครองเจ้าตัวนี้นะมีนะครับเพราะดูจากแนวของเส้น คุ้มกันเนี่ยนะ ยาวลงมาถึงเนินหลักฐานก็คือรวมไปถึงว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในเรือนด้วยเช่นกันนะครับเจ้าที่เจ้าทางดีอย่างนี้นะ ก็คือแนวของ เส้นคุ้มกันในมือข้าง เส้นมือซ้ายนะครับมือซ้ายทีนี้มาดูทางมือขวา มือขวาก็มีนะมือขวาเนี่ย ในเส้นคุ้มกันที่ สวยนะดีคือมันคู่ขนานกัน ลงมายาวๆนะครับ ในมือข้างขวานะ มียาวไม่มีลักษณะเหมือนกันก็คือเส้นมันจะมาซ้อนกัน เส้นซ้อนกันมันให้ความเข้มแข็ง ในการช่วยเหลือที่ได้ดีนะครับ เหมือนเกาะคุ้มกันนั่นแหละนะเกาะคุ้มกันปลอดภัยทั้งด้านของอุบัติเหตุและอันตราย จากสิ่งที่ของมีคมด้วยนะครับ ทีนี้มาดูที่เส้นชีวิตเส้นชีวิตเนี่ยนะครับเนี่ย แทนด้วยเส้นสีม่วงนะเส้นชีวิตนี้มันก็จะมีทั้ง เป็นเส้นชีวิตที่บอกว่าเจ้าตัวเป็นคนขยันนั่นแหละเพราะมันจะมีเส้น เงินพิเศษเส้นจรเล็กๆขึ้นมา
ข้อดีอย่างก็จะมีเส้นลาภหรือเส้นไม่ขาดเงินที่อยู่ข้างๆเส้นชีวิตด้วยนะครับ
ก็คือเส้นนี้นะ แต่เส้นชีวิตจุดเสียก็จะเป็นอยู่เฉพาะช่วงนี้ในช่วงนี้ ช่วงที่มันเป็นลักษณะกรอบโป่งๆออกมาเรียวๆเนี่ยนะกรอบโป่งๆเรียวๆเนี่ยแล้วก็จะมีเส้นสีเหลืองแทงทะลุออกมาเนี่ยอันนี้คือเส้นหลักฐาน เป็นเส้นออกไปจากตำแหน่งนี้มันมักจะมาด้วยเรื่องของความยุ่งวุ่นวายด้านของทรัพย์สินและการเงินนะครับ ในเส้นชีวิตที่โป่งๆแล้วก็มีเส้น จากเนินหลักฐานแทงขึ้นไปนี่นะ มันยุ่งเป็นช่วงที่ยุ่ง นะเป็นช่วงที่ยุ่งตั้งแต่ช่วงนี้ลงมาตั้งแต่40ได้มั้งแต่ปลายชีวิตของ มือข้างขวานะปลายเส้นมือข้างขวาเป็นเส้นชีวิตมอบให้ มีสองนัยยะหนึ่งเจ้าตัวนี้ได้รับการมอบให้มอบมรดกให้ จากผู้เป็นพ่อมาก่อนแบบนี้นะครับถ้าในอนาคตก็คือมอบให้ตัวนี้ก็จะมอบ มันมาติดกับเส้นวาสนาเส้นวาสนาก็คือ มอบมรดกต่างๆให้ลูกให้หลานต่อไปในอนาคตอีกก็คือตัวนี้ นะครับเพราะวาสนา โยงกับเส้นชีวิตมอบให้นะครับ เรียกว่าชีวิตได้รับการมอบให้ แล้วก็มอบให้ลูกให้หลานต่ออีกทีหนึ่ง นะครับถ้าพูดถึงแนวทางของเส้นชีวิตโดยรวมของแนวเส้นชีวิตนะครับแนวของทั้งมือซ้ายมือขวาค่อนข้างจะ บีบเข้ามาในเนินสูงอยู่ มากอยู่เหมือนกันในแนวของเส้นชีวิตนะ คือปลายทางของเส้นชีวิตเนี่ยหมายถึงแนวทางเนี่ยนะครับแนวทางของเส้นชีวิตนี้ ไม่ได้อ้อมไปข้างนอกมากมันอ้อมเข้ามาบีบแคบๆเข้ามาเรียกว่าชีวิตมีโลกส่วนตัว เป็นของตัวเองชอบที่จะอยู่ในหลักฐานของตัวเองนะครับถ้าออกข้างนอกมันก็ออกไปข้างนอกในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะ ในลักษณะของเส้นชีวิตบีบแคบแบบนี้นะครับ เป็นคนทำอะไรแล้วมีกฎระเบียบการที่เส้นชีวิตมันบีบแคบเนี่ยมีกฎระเบียบในสิ่งที่ตัวเองบริหารในการจัดการในด้านของบ้านที่อยู่อาศัยและที่ทำงานนั่นเองนะครับ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาตามต่อไปอีกทีละเส้นละเส้นไปนะครับ